สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านกำลังฟังรายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันท์ รอเอกวัฒน์ ได้นำเรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณี และเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงในวงการหนังไทยมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังฟัง เพื่อนพ้องน้องพี่ในฐานี้ก็คือในในในตรงนี้ก็หมายความว่า คนที่เขา รับใช้ใกล้ชิดอยู่กับคุณมิตรชัยบัญชาเพื่อนฝูงของมิตรชัยบัญชาของพี่ออสอะไรก็ เหตุก็เกิดอะไรต่างๆก็นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังฟังทั้งนี้ ผมบอกแล้วว่ารายการผมเนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ ก็ฟังรายการนี้แล้วท่านจะได้หาทางแก้ได้ว่าเหตุมันเกิดจากอะไร อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้นะครับว่า ถ้าจะแก้ปัญหาเนี่ยต้องแก้ที่เหตุ เหตุเกิดจากตรงไหนก็แก้จากตรงนั้นเหตุเกิดจากเรื่องอะไรให้แก้เหตุนั้นและปัญหาก็จะหายไป ตอนที่เก้าสิบห้าจบลงตรงที่ วัด นะฮะ เขา จะพังอ่ะ รถที่เป็นไฟพระราชทานมาเนี่ยเข้าวัดไม่ได้คนเต็ม พระองค์ชายเล็กท่านก็เลยประกาศบอกว่าจะเผาตอนสี่ทุ่ม ให้ชาวบ้านออกไปก่อน พระองค์ชายเล็กคือพระองค์ชายอนุสรณ์มงคลการนะครับพลตรีพระองค์เจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ นะฮะ ก็ปรากฏว่าคนก็กลับไปพี่ออสก็กลับไป กลับไปที่ห้องบันทึกเสียงคิงสาวของพี่ดุย นะพี่หมูเมียครูรังสีก็กลับไป พอเสร็จแล้ว สามทุ่มสองทุ่มกว่าๆพี่ออสก็ อยากกลับ มาที่วัด พี่หมูเมียครูรังสีก็เห็นออสมันหงุดหงิดหงุดหงิดเขาก็เลยบอกว่าสงสัยจะนัดกันไว้บ้างเนี่ยเออเมียคงจะนัดกับผัวไว้เนี่ยไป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 กลับกลับกลับก็จะย้อนกลับไปที่วัดพอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าโลงศพที่ตั้งเด่นอยู่บนเมรุหายไปแล้วโอ้พี่ออสใจวาบเลยแล้วประตูบนเมรุเนี่ยเขาจะมีประตูปิดๆอยู่นะที่เราเราถ้าเราไปไปเห็นตอนที่เขาไม่ได้ใช้เมรุเนี่ย ปรากฏว่าประตูก็ปิดหมดเลย พี่ออสใจหายแวบเลย แล้วก็นึกในใจว่าอุตส่าห์มาจากประเทศอังกฤษเพื่อที่จะมาวางดอกไม้จันทน์เพื่อที่จะมาขอโทษ มาขออโหสิกรรมกันกลับกลายเป็นว่ามาไม่ทันซะแล้วหรือนี่ ก็ลงจากรถได้ก็วิ่งไปที่ประตูที่บนเมรุนั่นแหละ แล้วก็ไปเคาะประตูปัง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 แล้วก็บอกว่าเปิดประตูด้วยค่ะเปิดประตูด้วย ใครอยู่บ้างนี่กิ่งดาวนะคะขอเข้าไปหน่อยค่ะ สิ้นเสียงที่พี่รอพี่ออสร้องด้วยความร้อนรนอย่างนั้น ครู่เดียวประตูก็เปิดออก ผู้เขียนถลันเข้าไป พบสัปเหร่อสองคนไม่สวมเสื้อเหงื่อท่วมตัว ผู้เขียนปากคอสั่นร้องถามว่าลุงลุงลุงเผาแล้วเหรอ ยังครับ พระองค์ชายเล็กให้ผมเผาตั้งแต่หกโมงเย็น แต่พัดลมไม่ทำงาน กำลังแก้กันอยู่ครับ เออพระองค์ชายเล็กท่านก็หลอกชาวบ้านว่าเผาสี่ทุ่ม แต่พระองค์ชายเล็ก สั่งให้เผาหกโมงแต่มันเผาไม่ได้ พัดลมไม่ทำงานผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะผมไม่ได้เป็นสัปเหร่อ <laughs> ผมไม่ได้มีความรู้อะไรนะ แต่ว่าเวลาจุดไฟที่เตาเผาศพเนี่ยไอ้พัดลมที่ดูดอากาศเนี่ยมันต้องทำงานมันถึงจะดูดขึ้นไปไฟมันถึงจะติด มันถึงจะลุก นะฮะ สัปเหร่อก็แก้พัดลมอยู่ นะถอดเสื้อร้อนจัดเพราะปิดประตูหมดไง กำลังแก้ไขอยู่ ขาดคำพัดลมก็ส่งเสียงดังวู ขาดคำที่ พี่ออส พูดนะ ลุงสัปเหร่อรีบหันหน้ามาบอกผู้เขียน เอา พัดลมมันทำงานแล้ว แม่นี่ผมแก้มาตั้งสองชั่วโมง พอคุณมาพัดลมทำงานเลย ทุกคนหันมามองหน้ากัน ต่างคนต่างคิด เพราะเมื่อมองไปในเตาเผา ศพพี่เชษฐ์วางอยู่ข้างในแล้ว ประตูเปิดอยู่ เมื่อพัดลมทำงานไฟก็เริ่มคุ ผู้เขียนขอร้องไม่ให้ปิดประตูเผา หลังจากวางดอกไม้จันทร์พร้อมอโหสิกรรมแล้ว ลุงสัปเหร่อ มองหน้าพี่ออส คงจะมองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แกเกิดจำผู้เขียนได้ จึงได้ทำตามที่พี่ออสขอ ผู้เขียน พ่อ คือพ่อของพี่เชษฐ์ พี่หมู น้องสาวพี่ออส และคนที่รู้จักอีกสองสามคนอยู่ในห้องแคบๆตรงนั้น ผู้เขียนยืนมองไฟลุกไหม้โลงไม้จนหมด เห็นร่างพี่เชษฐ์ถูกเผาไหม้ ทุกคนไม่มีใครกล้าพูดอะไร ต่อกลิ่นเหม็นโชยออกมาจากเตาเนื่องจากเปิดประตูเตาเผาไว้ ศพพี่เชษฐ์นั้นชอกช้ำ ซ้ำเก็บไว้ถึงสามเดือน กลิ่นศพ เมื่อถูกเผาจึงรุนแรงกว่าศพปกติ ทำให้ผู้เขียนหวนคิดถึงคำพูดของพี่เชษฐ์ว่า มิตรชัยบัญชา ขี้ก็หอม ไฟลุกไหม้ลามเลียจนเห็นโครงกระดูกที่วางอยู่เริ่มยุบตัวลง กะโหลกศีรษะ มีไฟสีแดงแลบออกมาจากเบ้าตาทั้งสอง ผู้เขียนถามตัวเองว่า นี่เป็นความจริงหรือ ที่ระยะเวลาเพียงไม่ถึงสองปีที่จากไป สิ่งที่เกิดขึ้น คือร่างที่ไม่เหลืออะไรไว้เลยหรือ เมื่อกลับถึงบ้านอาบน้ำสระผมเรียบร้อย น้องสาวได้ถามขึ้นว่า พี่ออส พี่เชษฐ์เขารอพี่ออสหรือเปล่า ไม่มีคำตอบจากผู้เขียน ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติม ที่น้องสาว ถามพี่ออสว่า พี่เชษฐ์เขารอพี่ออสหรือเปล่า นั่นก็คือ มันเกิดอุบัติเหตุ ทำให้เตาเผาศพนั้น เผาไม่ได้เนื่องจากพัดลมเสีย จนรู้สึกว่า พี่ออสมาถึง และเมื่อพี่ออสเข้าไปที่เตาเผาศพ พัดลมก็ดี สัปเหร่อยังบอกว่า แม่ พอคุณมาพัดลมก็ดี ผมแก้อยู่ตั้งสองชั่วโมง แต่พี่ออสก็ไม่ได้ตอบอะไรน้องสาว เช้ามืดรุ่งขึ้น ผู้เขียนไปสมทบกับ แม่ของพี่เชษฐ์ที่บ้านนางเลิง แล้วจึงเดินทางไปวัดเทพศิรินทราวาส เพื่อเก็บอัฐิของพี่เชษฐ์ ที่นั่นได้พบคุณเทือง คุณกรณ์ คุณชาญชัย พ่อของพี่เชษฐ์ น้องชายของพี่เชษฐ์และพี่นี พี่ของพี่ออสยืนรออยู่ที่นั่นแล้ว กระดูกของพี่เชษฐ์ถูกจัดวางให้เป็นรูปคนนอน มีศีรษะ มีคอมีแขนมีขา กระดูกของพี่เชษฐ์กองใหญ่ผิดปกติ เพราะพี่เชษฐ์เป็นคนรูปร่างใหญ่ ข้อมือข้อเท้าใหญ่ ทั้งเป็นคนสุขภาพดีเนื่องจาก กระดูกเป็นสีขาวมันวาว หลังจากโรยดอกไม้พรมน้ำอบที่กระดูก และพระสงฆ์สวดตามพิธีแล้ว เวลาแห่งการเก็บกระดูกไปบูชา หรือเป็นที่ระลึกก็มาถึง เริ่มด้วยแม่ของพี่เชษฐ์ ป้า คือแม่ของพี่เชษฐ์นั้น หยิบ กระดูกของพี่เชษฐ์ที่หูทั้งสองข้าง พร้อมกับพูดว่า เก็บหูที่เบาเป็นนุ่น อันนี้ไปซะ ชาติหน้าจะได้หูหนักๆหน่อย คนช่างยุจะได้ไม่มีงานทำ นี่ก็เป็นสัจธรรมเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่ง ซึ่งตลอดเวลามา ในข้อเขียนของพี่ออสและที่เราฟังกันมาในบรรยากาศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็จะได้ รู้ว่า พี่เชษฐ์นั้นเป็นคนที่มีคุณลักษณะแบบนั้น ซึ่งที่พี่ออสเขียน ผมอ่านก็ไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไปตำหนิติเตียนพี่เชษฐ์ แต่ก็บอกให้รู้ว่าไอ้ลักษณะ การคิด หรือการกระทำบางอย่างของพี่เชษฐ์นั้นน่ะ ไม่ได้ชั่งน้ำหนัก พอได้ยินได้ฟังอะไรมาก็เอาเลย พอเสร็จแล้วพอ รู้ว่าไม่จริงก็ไปลงโทษไอ้คนที่ทำนั้น มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้พี่เชษฐ์กับพี่ออสอยู่ด้วยกันไม่ได้ ผู้เขียนเป็นคนต่อไป เลือกหยิบที่ตรงหัวใจ หมายถึงว่ากระดูกที่เขาวางเป็นรูปคนที่เขาตอนเช้าที่เขาไปเก็บอาฐิกันนะนะ พี่ออสบอกขอเก็บตรงหัวใจเอาไว้ หวังว่าชาติหน้า ใจจะได้หนักแน่นกว่าที่เคยคิดอะไรกับคนที่ตัวเองรัก คิดอย่างยุติธรรม ขอแถมตรงหู ไม่เอาใบหู แต่เอาแก้วหูเลย หูนี้ติดปีก ข้างละสองปีกเลย คือก็พูดให้มันขำอะนะ พูดให้มันขำอะนะ ถึงคราวคุณกรณ์บ้าง คุณกรณ์หยิบตรงเป้ากางเกง แล้วก็บอกว่าเก็บของมันซะ ไปอยู่ปรโลกจะได้ไม่มีใช้ นั่น ทำนั้นมันขำทำให้มันขำเรื่องมันเศร้าเลยทำให้มันขำ พูดแล้วก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดี ทำให้ทุกคนลืมความโศกเศร้าลงได้ชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็มาถึงคราวของคุณประเทืองตรีเมฆบ้าง คุณประเทือง ยืนอยู่ต่อหน้ากระดูกของพิเชษแล้วก็บอกว่า ไอ้เชษ วันนี้มึงตาย กูเก็บตีนมึงก่อน ไม่มีตีนแล้วดูซิว่ามึงจะเอาอะไรเตะกูอีกได้ไหม แถมปากด้วย ด่าเก่งด่ากูทั้งวันทั้งคืน <laughs> เพื่อนเขาแต่ละคนนี่ก็เป็นเป็นคนที่ทำอะไรให้มันตลก เพราะตัวของพิเชษเองเนี่ยเขาเป็นคนที่มีนิสัยตลก พูดจาเฮฮาได้ทั้งวันทั้งคืน นี่โดยนิสัยที่หลายคนเล่าให้ผมฟังนะครับว่า พี่เชษฐ์อ่ะโดยนิสัยจริงๆแล้วเป็นคนตลก เฮียชาญเล่าให้ฟังพี่เดียเล่าให้ฟัง นะฮะครูรุตรณภพเล่าให้ฟังครูสอเล่าให้ฟัง นะฮะพี่ออสเล่าบ้างนิดหน่อยใครแต่ใครเล่าให้ฟังว่าพี่เชษเป็นคนตลกผมถามว่าเขาเป็นคนโมโหร้ายเหรอ เขาไม่พี่เชษเป็นคนเป็นคนตลกอะ แต่ว่าตลกหน้าตาย คือตลกแล้วบางทีเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเอาเรื่องเล่นไปพูดจริงอะประมาณประมาณอย่างนั้นคือนิสัยพี่เชษ เหมือนกับครูผมอีกคนหนึ่งครูเปียก พิสารอัครเสนี บางคนบอกโอ้พระเอกซาดิส พิสารเนี่ยโอ้ยซาดิสตบจูบโน่นนี่นั่นของของซาดิสน่าดูอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าใครได้อยู่กับพี่เปียกกับผมอยู่เข้ามาสิบเอ็ดปี นะฮะอยู่บริษัทเนี้ยมาสิบเอ็ดปี ตื่นเช้าขึ้นมาไปล้างหน้าแล้วกินกาแฟเลยแล้วเดินไปทั้งวันทั้งคืนบ่ายเย็นถึงอาบน้ำอ่ะนี่คือพี่สารอัครเสนี และพี่เปียกเนี่ยตลกหน้าตาย ไม่ ไม่เคยได้ยินด่าใครนอกจากด่าไอ้เชียน เลืองวิชยากุล บอกไอ้เชียนนี่ไอ้เชียน เออ มึงเมื่อไรเอาหมาออกจากปาก <laughs> มึงเมื่อไรเอาหมาออกจากปาก เขาไอ้เชียนปากหมา นะฮะ อ่ะ พูดต่อครับคุยต่อถึงเรื่องของพี่เชษต่อ พอ พี่เทือง เขา บอกว่าเขาจะเก็บไอ้กระดูกตรงที่ตีนมึงก่อน เพราะว่าตีนมึงเนี่ยไม่มีแล้วดูซิมึงจะเอาอะไรเตะกูอ่าแล้วก็เอาตรงปากอีกหน่อยนึงปากมึงด่าเก่งด่ากูได้ทั้งวันทั้งคืน พูดไปมือก็หยิบชิ้นอัฐิไป ทำให้คุณชาญชัยซึ่งเป็นคนยิ้มยากอดขำไม่ได้ ส่วนพ่อของพี่เชษยืนอยู่ห่างๆน้ำตาซึมตลอดเวลา พ่อในเวลานั้นคงรู้สึกโดดเดี่ยว หลังจากนั้นพ่อก็กลับไปจังหวัดเพชรบุรี ทุกคน แยกย้ายกันกลับ แม่ของพี่เชษฐ์นำอัฐิของพี่เชษฐ์ที่เหลือ ห่อผ้าขาว เพื่อนำไปลอยอังคารในวันรุ่งขึ้น ผู้เขียนนำอัฐิพี่เชษฐ์ใส่ในโกศไม้ ส่วนป้าเก็บใส่โกศทองเหลือง ผู้เขียนนำกลับบ้านบางซื่อ วางไว้บนชั้นวางของซึ่งอยู่ในห้องรับแขกติดกับเคาน์เตอร์ หากลงบันไดจากชั้นบนจะเข้าห้องน้ำจะต้องผ่าน เพราะคิดว่าพี่เชษฐ์อาจจะอึดอัด ถ้าจะนำไปไว้ในห้องพระ เอา เอาอัฐิไปไว้ตรงนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก เวลาในรายการตรงนี้ก็หมดลงพอดีครับ ติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ จบยากครับพี่เชษฐ์จะบอกให้รู้เรื่องของพี่เชษฐ์เนี่ย <laughs> จบยาก มีเรื่องเล่าเยอะเล่ามากระทั่งถึงทุกวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น่ะคิดดูแล้วกันนะครับติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปตอนนี้สวัสดีครับ